สวัสดีครับ รายการถอนพิษวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์วันชัยสอนสิริครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวิทยเยนครับ
วันนี้เราถอนพิษกันสองคนครับ
ครับ
อาจารย์เจิมไปสุขสำราญอยู่บนเรือสำราญที่ฝรั่งเศสตอนนี้
เหรอ <laughs> เอาไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่าจะสุขสำราญ
<laughs> ครับ ครับ
ประเทศไทยเราก็มีหลายเรื่องที่จะต้องถอนพิษ
ครับ
นะ ผมเชื่อว่าอาจารย์เจิมศักดิ์ไปดูต่างประเทศต่างประเทศกลับมาแล้วคงมีประเด็นที่จะเอามาถอนพิษ
ครับ
เปรียบเทียบกับประเทศไทยกับสถานการณ์ในต่างประเทศ
ครับ ในช่วงนี้เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็มีเรื่องใหญ่ อยู่หลายเรื่องนะอาจารย์แต่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในภาวะที่เรากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่การปรองดอง ในขณะเดียวกันเนี่ย ในความเคลื่อนไหวหรือแรงกระเพื่อมทางการเมืองก็ก็พอมีเกิดขึ้นบ้าง อย่างเช่น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการไป ค้นอาวุธกัน ที่ปทุมธานี
อืม ครับ
ก็เจออาวุธของที่ซุกซ่อนโดยบอกว่าเป็นของโกตี
เอา
ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องคดีเดิมสมัยปี ห้าสอง อาจารย์จำได้ไหมครับ ที่มีการมีการก่อความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
ฮะ
แล้วมีการบุกไป ทำลายการประชุม
อ๋อตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีนี่
ใช่ครับ ก็มีการประชุมผู้นำสุดยอดอาเซียนที่ Royal Cliff พัทยา
อ่า
ในที่สุดศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วครับ
เอา แล้วเป็นไงมีประเด็นอะไรที่จะต้องมาถอนพิษเหรอ
คือเราคงต้องมาดูเรื่องนี้กัน
จากกรณีที่ศาลจังหวัดพัทยาจังหวัดชลบุรีได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีที่นายอริสมันต์ พงษ์เรืองรองอดีตสสพรรคเพื่อไทย และแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กับพวกรวม สิบสาม คนตกเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันกระทำการใดๆเพื่อให้เกิดความปั่นป่วน หรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนมั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและความผิดอื่นรวม สี่ ข้อหาในกรณีบุกปิดล้อมโรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทพัทยาและล้มการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนหรืออาเซียนซัมมิตที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกนายอริสมันต์กับพวกเป็นเวลา สี่ ปีโดยไม่รอลงอาญาขณะเดียวกันที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แถลงผลการปฏิบัติการตรวจค้นแหล่งสะสมอาวุธสงคราม เก้า จุดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดโดยมุ่งไปที่เครือข่ายนายวุฒิพงศ์กชธรรมคุณหรือโกตีแกนนำเสื้อแดงปทุมธานีโดยได้พบอาวุธสงครามวัตถุระเบิดจำนวนมากและของกลางอื่นๆที่เข้าข่ายหมิ่นสถาบันเบื้องสูงและได้เปิดเผยว่าบุคคลเหล่านี้เคยเข้าร่วมชุมนุมใหญ่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม กับมวลชนคนเสื้อแดง และพยายามใช้โซเชียลโจมตีการทำงานของรัฐบาลและคอสอชอ มีการปลุกระดมให้ศิษย์วัดพระธรรมกายตอบโต้เจ้าหน้าที่ตำรวจในการเข้าค้นวัดพระธรรมกาย ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า หลังจากที่ศาลอุทธรณ์ได้อ่านคำพิพากษาคดีของนายอริสมันต์ พงษ์เรืองรอง อดีตแกนนำนปช.กับพวกนั้น ขั้นตอนต่อไปในกระบวนการยุติธรรมจะเป็นอย่างไร และการที่ตำรวจเข้าตรวจค้นอาวุธสงคราม หรือเครือข่ายของโกตี มีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอุปสรรคในกระบวนการสร้างความปรองดองของรัฐบาลหรือไม่ การปรองดองของสังคมจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
อาจารย์ครับ เรื่องจากปี ห้าสอง ในที่สุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาศาล
ครับ
พัทยาได้อ่าน คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ สุดท้ายเนี่ยทั้ง สิบสี่ คนก็คือคุณอริสมันกับพวกอีก สิบสาม คน ก็ศาลมีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น คือให้ จำคุก สี่ ปีไม่รอลงอาญา กับคดีนี้เนี่ยขั้นตอนต่อจากนี้ไปมันจะเป็นไงบ้างครับ เพราะหลังจากเมื่อวันอังคารเนี่ย ก็มีการควบคุมตัว จำเลยทุกคนเนี่ยไป ไป คุมขังที่เรือนจำพิเศษพัทยา จากนี้ไปขั้นตอนของ
ครับ
สิบสี่ คนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
อยากจะทำความเข้าใจกับคุณวิทยเยน
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย คดีของคุณอริสมัน
ครับ
รวมทั้งพี่น้องประชาชนคนทั่วไปก็ตาม ที่เป็นจำเลย กฎหมายกำหนดไว้เลยว่าศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกไม่เกินห้าปี
ครับ
ศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้นหรือ จะแก้จะกลับหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ลงโทษแล้วจำคุกไม่เกินห้าปี
ครับ
กฎหมายบอกว่า ห้ามฎีกา
อืม
ก็แปลว่าคดีนั้นจบแล้ว เขาไม่ต้องการให้คดีนั้นไปลกลงลกศาลกันมากขึ้นไม่ใช่ชั้นต้นตัดสินแล้วอุทธรณ์ตัดสินแล้วยังจะไปฎีกากันอีกให้วุ่นวายสับสนโอลหม่าน
ครับ
กฎหมายบอกว่าเฮ้ย ถ้าสองศาลพิพากษาไม่เกินห้าปีแล้ว
ครับ
จบลิเกเลิกเข้าคุก
ครับ
เว้นไว้แต่
มีเว้นนะอาจารย์ไม่ไม่ไม่ได้ห้ามฎีกาเด็ดขาด
มีเว้นเว้น ไม่ได้เห็นไม่ได้ห้ามแบบปิดประตูตายเลย
คือยังฎีกาได้เว้น
เว้นแต่ ผู้พิพากษาที่ตัดสินคดี ไม่ว่าในศาลชั้นต้นก็ดีหรือในศาลอุทธรณ์ก็ดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านหนึ่งท่านใดในจำนวนเนี่ยห้าคน ศาลชั้นต้นมีอยู่สองคนที่ลงชื่อไว้
ครับ
ศาลอุทธรณ์มีอยู่สามคนที่ลงชื่อไว้ ท่านใดท่านหนึ่งรับรองฎีกาของนายอริสมันกับพวก อย่างนี้กฎหมายบอกว่าเอาละ
อืม
ก็ฎีกาได้
แล้วท่านใดท่านหนึ่งในห้าท่านนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขไหมครับว่าจะลงได้ในกรณีที่เป็นเรื่องอะไรหรือจะต้องเป็นมีความสำคัญยังไงถึงจะลงได้
คือโดยหลักแล้วเนี่ยในข้อกฎหมายคุณฎีกาได้ตลอด
ครับ ครับ
เพราะปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เช่นการสอบสวนของพนักงานสอบสวนไม่ชอบ
อืม
อย่างนี้เป็นขั้นเขาเรียกว่าปัญหาข้อกฎหมาย
ครับ
การพิจารณาตัดสินคดีหรือการพิจารณาคดีนะฮะไม่ได้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
อืม
ไอ้อย่างนี้เฮ้ยต้องให้เขาฎีกา
ครับ
ไม่จำเป็นต้องรับรองหรอก
ครับ
หรือการตัดสินคดีเนี่ยเป็นการตัดสินนอกสำนวน
ครับ
จากการสืบพยงพยาน
จากอัยการส่งเข้าไป
อะไรอย่างนี้คือพูดง่ายๆอะไรก็ตามที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาข้อกฎหมาย
ครับ ครับ
กฎหมายบอกว่า คุณจะทะลุไปศาลชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเชิญ
ครับ
โดยไม่จำเป็นต้องให้ผู้พิพากษารับรอง
แต่กรณีนี้เนี่ยต้องให้ผู้พิพากษา
แต่ถ้ามันเป็นปัญหาข้อเท็จจริง
ครับ
ซึ่งปัญหาข้อกฎหมายนี่เรามองดูแล้วก็แทบจะไม่มี
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าศาลชั้นต้นกรองมาแล้วศาลอุทธรณ์กรองมาแล้วเนี่ย
ครับ
ปัญหาข้อกฎหมายแทบจะหารูหามุมเนี่ยยาก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาข้อเท็จจริงเช่นการตัดสินเนี่ยควรจะพิพากษายกฟ้องก็เป็นปัญหาข้อเท็จจริง
อืม
นะฮะคือสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยกรณีเหล่านี้ฟันธงตรงเปี้ยงไปเลย ต้องรอให้ผู้พิพากษาท่านใดท่านหนึ่ง รับรองเสียก่อนจึงจะฎีกาได้แต่ถ้าไม่มีผู้พิพากษาท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยเรายื่นเสนอไปแล้วคุณอริสมันและพวกเนี่ยยื่นฎีกาไปแล้ว ศาลท่านใดท่านหนึ่งบอกว่าไม่รับฎีกาหรือว่าท่านไม่เซ็นให้เนี่ย ก็แปลว่า
ฎีกาไม่ได้จบ
ฎีกาไม่ได้จบลิเกเลิกคดีถึงที่สุดเข้าคุกสี่ปีลูกเดียว
เพราะแปลว่าที่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาทางโฆษกศาลยุติธรรมเนี่ยออกมาแถลงว่าในชั้นนี้เนี่ยศาลฎีกายังไม่อนุมัติให้ปล่อยตัวชั่วคราว เนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ยต้องรอว่าจะมีการยื่นฎีกาหรือไม่และศาลจะรับฎีกาหรือไม่เนี่ยแปลว่าต้องดูไปอีกประมาณภายใน สามสิบ วันว่ามีการรับฎีกาหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ประมาณสามสิบวันเนี่ยแหละสามสิบวันไม่เกินหกสิบวันคืออย่างนี้
ครับ
คุณวิทยเยนก็ดีผมก็ดี
ครับ
ถูกศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุก
ครับ
เอาผมก็แล้วกันอย่าไปเกี่ยวคุณวิทยเยนเดี๋ยวเป็นลาง
อ่ะ <laughs> อาจารย์เป็นทนายอยู่แล้วอาจารย์ <laughs> เพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นทนายแล้วอาจารย์เป็นจำเลยด้วยได้
อ่าได้ศาลพิพากษาแล้ว
ครับ
เวลาศาลตัดสินวันนั้นเนี่ยนะคุณวิทยเยนพอศาลตัดสินลงโทษจำคุกนายวันชัยสี่ปีปึ้ง เวลาเราเองถูกศาลพิพากษาจำคุกเขาก็เอาไปขัง
ครับ ปกติเขาจะขังไว้ที่ใต้ถุนศาลก่อนถูกไหม
ใต้ถุนศาลแล้ว
แล้วก็ช่วงนั้นก็ยื่นขอฎีกาไอ้ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวครับ
เราก็ไม่ใช่ ประกัน เขาจะยื่นขอประกันตัว
ครับ
นะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคดีที่ศาลชั้นต้น
อ่า
ศาลชั้นต้นท่านมักจะให้เพราะรู้อยู่แล้วว่าคดีนี้อุทธรณ์ได้
ครับ
โดยไม่ต้องรับรองอุทธรณ์
อืม
ท่านก็จะสั่งและอนุญาตให้ประกัน
ครับ
แต่พอคดีที่จะต้องถึงศาลฎีกาเนี่ยแบบที่ว่าเนี่ย
ครับ
ศาลชั้นต้น เวลาเรายื่นไปเนี่ยมันก็ไม่มีฎีกาจริงว่าใครจะเขียนฎีกาได้เสร็จในวันนั้น
ครับ
ทนายที่ไหนก็เขียนไม่ได้ ว่าข้าพเจ้าขอฎีกานู่นนี่โอ้โห
เขียนไว้ล่วงหน้าไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่ได้หรอกคุณวิทเยนนั่นหมายความว่าทนายเนี่ยต้องใช้เวลาสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันคือพูดง่ายๆกฎหมายเขาให้เวลาสามสิบวัน
ครับ ครับ
เขาก็จะต้องไปยื่นฎีกา
ครับ
ทีนี้ศาลท่านก็จะสั่งว่าไม่แน่ใจว่าจำเลยเนี่ยจะยื่นฎีกาจะยื่นฎีกาหรือไม่
แล้วยื่นแล้วจะรับหรือไม่ด้วย
แล้วไม่รู้ว่ายื่นไปแล้วเนี่ยผู้พิพากษานั้นท่านจะรับรองฎีกาหรือไม่
ครับ
ในชั้นนี้ จึงไม่ให้ประกันตัว
อืม
เพราะไม่แน่ใจว่าให้ประกันตัวไปแล้วจำเลยจะหลบหนีหรือไม่
แล้วกรณีที่ทนายความของกลุ่มคุณอริสมันเนี่ยนะครับ อ้างว่าเหตุผลที่จะใช้นี่ก็คือว่า มูลเหตุแห่งแห่งความผิดนี้เนี่ยมาจากแรงจูงใจทางการเมือง ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ทำลายทำลายล้างการประชุมหรือยุติการประชุมเนี่ยอันนี้ถือเป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นข้อกฎหมายครับอาจารย์
ไอ้เหล่านี้เป็นข้อเท็จจริง
อืมว่ามูลเหตุจูงใจนี้เป็นอะไร
เออมูลเหตุจูงใจอย่างนี้อย่างนี้มันก็เป็นข้อเท็จจริง
ครับ
ศาลก็จะต้องมาพิจารณาต่อไปว่ามันใช่มูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือเปล่า
อืม
ผมต้องไปข่มขืนเขาเพราะตอนนั้นมีเหตุมูลใจทางการเมือง ผมต้องตีกระบาลคุณวิทเยนเพราะมีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง
ครับ ฮะ
มันใช่หรือเปล่าผมต้องเข้าไปในห้างไปขโมยทรัพย์เข้ามา
ฮะ
เพราะมีเหตุจูงใจทางการเมืองผมต้องเผา
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริง ที่จะต้องศาลก็จะสามารถพิจารณาได้ ดังนั้นประเด็นนั้นไม่ว่าจะจำเลยทนายจำเลยจะสู้ประการใดอย่างไรผมว่าเป็นขั้นตอนแต่ในชั้นนี้ ถ้าตราบใดก็ตามที่ผู้พิพากษา ยังไม่ได้รับรองให้ฎีกา
ครับ
เขาก็จะต้องถูกขังอยู่ในคุกก่อน
อืม
หลังจากนั้นเมื่อคุณทนายความนั้นได้เขียนฎีกาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วจากนั้นเนี่ยก็ส่งไปให้ผู้พิพากษารับรอง ถ้าผู้พิพากษารับรองปึ้ง เขาก็จะให้ประกันเดาเอานะ
ฮะ
ว่าศาลน่าจะให้ประกัน
ส่วนกระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินสามสิบวัน
อาจจะเป็นหกสิบวันก็ได้เพราะไม่แน่ใจว่าผู้พิพากษานั้นท่านยังอยู่ศาลเดิมหรือเปล่าเอายกตัวอย่างศาลพัทยา
อืม ครับ
ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นสองท่าน
ครับ
ท่านอยู่ศาลนั้นมันก็ง่ายใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าเป็นคนตัดสินเมื่อสองปีที่แล้วตัดสินเมื่อปีห้าแปด
ครับ ครับ
ถ้าท่านย้ายไปแล้วไปอยู่พัทลุง
อ่า
กระบวนการการส่งเนี่ยมันก็จะต้องมีขั้นตอนของเขา
แล้วผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์อีกสามท่านปกติท่านจะอยู่ที่
ศาลศาล
กรุงเทพหรืออยู่พัทยา
ท่านก็จะอยู่ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสองก็อยู่ที่ระยอง
อ๋อ ครับ
อ่าใช่ไหมกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้ก็อาจจะใช้เวลาสามสิบวันหกสิบวันหรือเร็วหน่อยก็แล้วแต่กระบวนการงานทางธุรการแต่เท่าที่ผมเจอมาก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามสิบวันหกสิบวัน
ครับ
เพราะว่ากว่าทนายความจะเขียนเสร็จก็เกือบเจ็ดถึงสิบห้าวันแล้วเร่งกันเต็มที่เลย
โอ้อย่างนั้นเลยเหรออาจารย์เพราะ
ก็ประมาณเจ็ดถึง
คดีอย่างนี้เนี่ยทนายน่าจะร้อนใจรีบเขียนฎีกาไหมครับอาจารย์
ก็อาจจะต้องทุ่มกันเต็มที่เต็มกำลังก็อาจจะเจ็ดวันนะ
ฮะ
นะฮะพอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปยื่นศาลอีก นะฮะฝ่าศาลจะส่งให้ผู้พิพากษารับรองครบ เพราะว่ามัน คนหนึ่งอ่ะถ้าอยู่ที่เดียวกันมันก็ง่ายถ้าอีกคนอยู่คนละศาล
ครับ
มันก็ต้องฝ่าจะส่งสำนวนสำนวนไปกระบวนการเหล่านี้
ครับ
เอาละเดาเอาว่าประมาณสามสิบวัน จากนั้นก็จะรู้ว่าคนทั้งหมดสิบสี่คนนี้ จะมีใครผู้พิพากษาท่านใดรับรองหรือไม่ถ้าไม่มีท่านใดรับรองแปลว่า คดีนี้ถึงที่สุดจบแล้ว
คือถ้าไม่สามารถฎีกาได้ก็จบแค่นี้
จบแค่นี้
นี่ผมสงสัยนิดนึงอาจารย์ตอนชั้นศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยมีการขอประกันตัวตอนนั้นเนี่ยทุนประกันของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน อย่างของคุณอริสมันเนี่ยใช้ถึงสองล้านบาท
เหรอ
ส่วนของคนอื่นๆเนี่ยใช้แค่แปดแสนบาททำไมคดีเดียวกันความผิดเดียวกันศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษเท่ากัน แต่เงินที่ใช้ประกันตัวไม่เท่ากัน
เออผมก็ไม่ทราบเหตุผลของศาลท่านนะแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นอำนาจของศาลที่ท่านจะกำหนด
ฮะ อืม
วงเงินประกัน
ท่านจะดูจากอะไรบ้าง
โดยหลักแล้วเนี่ยเวลาท่านดูเนี่ยท่านจะดูความหนักเบาแห่งข้อหา
ครับ ครับ
แล้วก็จะดูโทษที่พิพากษาไป
ครับ
แล้วก็รวมทั้งพฤติการของบุคคล รวมทั้งมีพฤติการว่าจะหลบหนีอะไรยังไงหรือไม่ต่างๆก็อาจจะมองดูว่าอริสมันนั้นไม่ใช่มีคดีนี้คดีเดียว
อืม อืม
เพราะมีคดีนี้แล้ว แล้วมีคดีอื่นๆที่อาจจะแหลมๆอยู่อีก
ครับ
ที่จะพิพากษาอย่างคดี
คุณอริสมันเนี่ยมีคดีที่เร็วๆนี้จะตัดสินชั้นฎีกาเลยนะครับอาจารย์ก็คือคดีที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทเพราะคุณอริสมันเนี่ยเคยหมิ่นประมาทว่าคุณอภิสิทธิ์สั่งทหารฆ่าประชาชน
ศาลชั้นต้น
ศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา
ศาลอุทธรณ์
ศาลอุทธรณ์ยืนครับจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา
และศาลฎีกาจะฟังเมื่อไหร่นะ
คือศาลฎีกาเนี่ยเดิมจะฟังแต่เดิมจะอ่านคำพิพากษาไปแล้วแต่คุณอริสมันเนี่ยยื่นแบบรับรองแพทย์ว่าป่วย
อ่า
ไม่มาฟังเพราะฉะนั้นศาลก็นัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดนี้ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นผมว่าศาลท่านอาจจะดูจากพฤติการ
ครับ
แล้วก็อาจจะเห็นว่าเป็นแกนนำหรือเปล่า
ครับ
ท่านเลยตีหลักประกันไว้สูงด้วยนะส่วนคนอื่นๆอาจจะยังเห็นว่าไม่มีคดีอะไรยังไง ดังนั้นเนี่ยท่านก็เกรงว่าเป็นไปได้ เพราะว่าคดีนั้นป่วยเลื่อน เฮ้ย คดีนี้ให้ประกันตัวไป ตีไว้วงเงินสักแปดแสนนี่มันเด็กๆอ่ะ
ฮะ
ก็เลยอาจจะมองดูแล้วว่า ตีไว้สักสองล้าน
ครับ
อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ ชั่งใจได้ว่าจะหนีหรือไม่หนี
คือถ้าหนีก็จะศูนย์สองล้านนะ
เอออะไรอย่างนั้น
แต่อย่างคุณอริสมัน
แต่ทั้งหมดนี่
ฮะ
ผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะแต่เป็นดุลพินิจของศาลที่จะกำหนดวงเงินประกัน
ครับ คืออย่างคุณอริสมันเนี่ยตอนนี้เนี่ย คือโดนสี่ปีในคดีนี้นะครับอาจารย์ ถ้าสมมุติว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้ถ้าสมมุติว่าศาลยืนตามศาลอุทธรณ์และศาลชั้นต้น คือจำคุกหนึ่งปีเนี่ยแปลว่าคุณอริสมันเนี่ยโดน หน่อๆแล้วเนี่ยห้าปี
ก็แปลว่าเขาไม่ได้หมายความว่าติดสี่ปีแล้วเอาหนึ่งปีนั้นติดรวมไปด้วย ใช่ไหมเพราะบางคนบอกเฮ้ยสี่ปีแล้วไอ้นั่นปีหนึ่ง
ครับ หนึ่งปีมาเป็นสับเซตของสี่ปีไม่ได้นะอาจารย์
เหมา ไอ้นี่ปีไอ้หนึ่งปีมันก็น่าจะอยู่ในนั้นไม่
ครับ
เขาจะนับต่อกัน แปลว่าสี่ปีของคดีนี้ก็ว่ากันไป
อืม ครับ
คดีของคุณอภิสิทธิ์แปลว่าสี่ปีนี้เสร็จแล้วค่อยมาต่อกันไป
ฮะ อืม
นะ
เพราะอย่างกรณีคุณอริสมันเนี่ยตอนนี้เนี่ย ถ้า กว่าจะรอว่าศาลจะรับฎีกาหรือไม่เนี่ยศาลฎีกาคดีคุณอภิสิทธิ์ฟ้องหมิ่นประมาทก็น่าจะตัดสินแล้ว
อ่า
เพราะโอกาสก็ค่อนข้างสูงนะอาจารย์ว่าที่จะถูกจำคุก
เพราะนั้นเผลอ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 จำคุกถึงที่สุดเนี่ยอาจจะจำคุกของคุณอภิสิทธิ์ก่อนก็ได้
ก่อน
เพราะว่าคุณของคุณอภิสิทธิ์วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบแปดนี้แหละครับอาจารย์ยี่สิบแปดมีนา
อ่าเพราะยี่แปดนี้ก็จะเห็นไล่ๆอยู่
ครับ
สัปดาห์หน้าแล้วใช่ไหมแต่คดีเนี้ยยังจะต้องรอขั้นตอนกระบวนการต่างๆทั้งหมด
ครับ ครับ
ดังนั้นเผลอๆอาจจะต้องสมมุตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมุติ
ฮะ สมมติยืน
ยืน
ฮะ
ไม่ได้นอนนะ <laughs> ยืนนี่ก็แปลว่าหนึ่งปีติดก่อน
<laughs> ครับ
เพราะนั้นอีกสี่ปีนั้นก็ต้องต่อจากหนึ่งปีเสร็จ
อืม
ถ้าแปลว่าคดีของคุณอภิสิทธิ์มาแล้วก็แปลว่าติดไป
ครับ
แล้วเกิดหลังจากนั้นเนี่ยเกิดศาลไม่มีใครรับรองเลย
ครับ
เขาก็ติดสี่ปี ก็ศาลก็จะบอกว่าให้นับต่อจากคดีที่ตัดสินหนึ่งปีนั้นไปก่อน
สมมุติวันที่ยี่สิบแปดนี้เนี่ยศาลยืนให้คุณอริสมันติดคุกหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเนี่ย ทนายก็ไม่ต้องทำเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราวแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าปล่อยไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะไปโดนคดีนั้นอีก
เออเออใช่
ถูกไหมอาจารย์ เพราะฉะนั้นทนายก็
อืม เออผมก็ลืมคิดเลยนะ
ก็ทำแต่เรื่องฎีกาไปเพราะไม่ต้องขอปล่อยตัวชั่วคราวละ
เออใช่ใช่เพราะยังไงยังไงสมมุติว่าคดีนั้นถึงที่สุดเปรี้ยง
คุก
คุกหกเดือนคุกหนึ่งปี
ครับ
อ่ะขอประกันไปทำอะไร
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
เอออันนี้ก็น่าคิดนะ
เพราะฉะนั้นทนายก็เดินแต่เรื่องในการฎีกาไป
เรื่องเรื่องฎีกาไปจนกระทั่งติดคดีของคุณอภิสิทธิ์เสร็จแล้ว
ครับ
ค่อยขอประกันอีก
ครับ
ใช่ป่ะ
ทีนี้คุณอริสมันเองแล้วก็พวกอีกสิบสามคนเนี่ยผมเชื่อว่าอีกหลายคนในนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพายัพปั้นเกตคุณหลายคนที่อยู่ในในสิบสาม สิบสี่คนเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มีคดีอื่นๆอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะระหว่างที่อยู่ที่คุกเนี่ยก็ต้องมีการเบิกตัวไปฟังคดีนู้นคดีนี้อยู่เรื่อยๆ
ใช่
แล้วคดีแต่ละคดีตั้งแต่สมัยปีห้าสอง ห้าสามเนี่ย อย่างมีห้าสามถ้าจำไม่ผิดคุณพยัพปั้นเกตก็จะมีคดีที่บุกโรงพยาบาลจุฬามีคดีอื่นๆตามมาอีกเนี่ยเพราะคดีเหล่านี้ก็ถ้าศาลทยอยตัดสินก็จะทยอยกันมาทบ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 ความผิดไปเรื่อย
ถ้าคนพวกนี้ติดคุกอยู่ชลบุรีนะ
ๆครับ
อยู่พัทยาอยู่หนองปลาไหลหรือที่ไหนยังไงก็แล้วแต่
ครับ
เวลาจะพิจารณาที่ศาลที่กรุงเทพศาลอาญาหรือศาลใดก็ตามในพื้นที่ของกรุงเทพ
ครับ
เขาก็จะต้องส่งตัว
อ่ะก็ต้องนั่งรถราชทัณฑ์มา
มามาที่นี่
มาที่นี่
หรือเขาอาจจะส่งตัวมาก่อนรอไว้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นกระบวนการของทางราชทัณฑ์ก็แปลว่าเขาก็โชคดี
อืม ฮะมีโชคดีด้วยเหรออาจารย์
คือได้สามารถเคลื่อนย้ายจากการขังเนี่ยปกติบางคนขังที่ไหนก็อยู่ที่นั่น
อ๋อ
แต่คนนี้เขาอาจจะได้ขังอยู่ชลบุรี
ได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
แหมคุณก็พูดซะ
<laughs> บาง บางช่วง
<laughs> ไม่ติดมั่งไม่รู้นะ
ไม่ใช่อาจารย์ผมก็แบบเออสมมติบางช่วงอยู่พัทยาช่วงนี้พอมาดำเนินคดีที่กรุงเทพก็ย้ายมากรุงเทพ
<laughs>
แล้วพอคดี
พอดีพิจารณาอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วก็ต้องส่งกลับไปขังไว้ที่พัทยาหนองปลาไหล
แล้วคดีอย่างสมมติคุณอริสมันสี่ปี
แต่แต่กระบวนการในกระบวนการของราชทัณฑ์เนี่ย
นะ
เขาอาจจะเพื่อความสะดวกความอะไรเนี่ยเขาอาจจะขอย้ายเรือนจำไปที่แห่งใดแห่งใดได้
อ๋อ อาจจะมาอยู่กรุงเทพไปเลย
เช่น เออเช่นตอนนี้อาจจะขอย้ายมาอยู่กรุงเทพเลยก็ได้
อืม
นะ
เพราะว่าถ้าเกิดคดีโดนสี่ปีบวกหนึ่งเนี่ยเป็นต้องเป็นอย่างนี้ไหมอาจารย์ว่าสี่ปีอยู่พัทยาพอผิดพัทยาอีกหนึ่งปีปีสุดท้ายย้ายมาอยู่กรุงเทพหรือไม่ขนาดนั้น
มันได้ทั้งนั้นนะทั้งนี้กระบวนการราชทัณฑ์เนี่ยเขาขอย้ายกันได้
อืม
มีเยอะแยะไปไปที่เขามีระเบียบ
อืม
ขั้นตอนว่าบางคนญาติจะต้องดูแลมาเยี่ยมอยู่สีคิ้ว
อ๋อญาติหรือนักโทษก็ขอย้ายได้
ก็มีเรื่องทำเรื่องได้มีกระบวนการมีขั้นตอน
อ๋อ
ครับบางทีผมก็จำภาพไม่ได้ว่าเหตุการณ์เนี่ย ที่มันเกิดขึ้น ของคุณ
อริสมันเนี่ย
อลิสมันเนี่ย คุณวิทยเยนพอจะจำภาพได้ไหมว่าตอนนั้น
โอ้ผมจำได้สิอาจารย์เพราะวันนั้นวันที่เกิดเหตุการณ์ที่ Royal Cliff วันนั้นเนี่ยผมอยู่ที่ Royal Cliff ด้วย
ฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับอาจารย์
เออ
แล้วก็ช่อง สิบเอ็ดเนี่ยก็ไปถ่ายทอดสดรายการเชื่อมั่นประเทศไทยของคุณอภิสิทธิ์ที่เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์
อ่า
รายการเชื่อมั่นประเทศไทยต้องออกอากาศวันอาทิตย์ ก็กองถ่ายก็ไปอยู่ที่นู่นเพื่อจะถ่ายทำรายการ
อ๋อ
ก็ผมก็ได้เห็นเหตุการณ์วันนั้นนะครับก็อยู่อยู่ในที่นั่นก็ได้เห็นภาพอยู่
คุณแล้ว คุณอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาบุกเบิกมาเลยไหม
อยู่ครับอยู่ผมก็ยังในตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังหยิบมือถือเนี่ยมาถ่ายรูปเลยนะอาจารย์
เหรอ
คือตอนนั้นเนี่ยคนคือกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยเขายังไม่รู้จักผม คือหน้าตายังไม่เป็นที่รู้จักเราก็ไปยืน
อ๋อ เห็นเขาว่านายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์ก็โดนไล่ล่าโดนไล่ทุบรถเลิศอะไรเหมือนกันใช่ไหม
คือวัน
ตอนสี่แยกสี่เยกอะไรเนี่ย
คือที่ทุบรถที่สี่แยกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนวันนั้นครับอาจารย์ คือก่อนจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเนี่ยคุณวิสิทธิ์จะต้องคือในฐานะนายกรัฐมนตรีเจ้าภาพเนี่ยก็จะไปตรวจสถานที่ก่อน
อ๋อ
ว่าสถานที่การประชุมเรียบร้อยไหมไปตรวจดู
อ๋อ
ก็นั่งรถไประหว่างที่จะกลับจากพัทยาจากรอยัลคลิฟเนี่ยลงเขามาทางพัทยาใต้ก็มาติดไฟแดง นั่นคือวันก่อนหน้านั้นครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์อย่างเนี้ย
ครับ
บางทีบางคนเนี่ยก็ไม่รู้
อืม
หรือบางคนก็อาจจะลืมเลือนไปอย่างผมเนี่ยก็ยังนึกภาพประติดประต่อไม่ค่อยได้
ครับ
ผมว่าเราลองไปดูคลิปตรงนี้ย้อนรอยถอยกลับไปสักนิดดีไหมครับ
ครับ ได้ครับ
ไม่สามารถกล่าวอ้างได้ว่าเป็นการใช้สิทธิการชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอีกต่อไป การชุมนุมปิดล้อมเพื่อทำร้ายนายกรัฐมนตรีบริเวณสี่แยกเมืองพัทยา การใช้รถแท็กซี่ปิดเส้นทางการจราจรสำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทำให้ประชาชนทั่วไปและผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้รับความเดือดร้อนรุนแรง การกระจายกำลังไปปิดล้อมข่มขู่และกดดันตามสถานที่ราชการต่างๆ การประกาศจัดทีมไล่ล่าตัวนายกรัฐมนตรี การบุกไปขัดขวางการประชุมอาเซียนและประเทศคู่เจรจาที่เมืองพัทยา ทำให้การประชุมที่เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติต้องยุติลงเพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของผู้นำประเทศที่เข้าร่วมประชุม เกิดความเสียหายร้ายแรง การหารือร่วมกันแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหยุดชะงัก และทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศชาติ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลก ในที่สุด
ผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ
นายกรัฐมนตรี
และจะดำเนินการให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด
ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่เมืองพัทยา และจังหวัดชลบุรี
ขอขอบพระคุณครับ
เพื่อจัดการกับปัญหาและดูแลอารักขาผู้นำต่างชาติอย่างปลอดภัย
ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า รัฐบาล ต้องขออภัย ที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น บนความสูญเสียของประเทศชาติในวันนี้ ใครก็ตาม ที่ประกาศชัยชนะ ผมถือว่า คนคนนั้นหรือกลุ่มคนเหล่านั้นคือศัตรูของประเทศไทยแท้จริง
เหตุการณ์วันนั้นมัน จะว่ามันตื่นเต้นนะจ๊ะเพราะว่าเราไปกันเนี่ยเราทราบก่อนวันที่เขาจะบุกขึ้นมาแล้วว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยมาชุมนุมกันอยู่บริเวณใกล้เคียงอยู่บริเวณคือโรงแรมรอยัลคลิฟเนี่ยมันอยู่บนเขาเขาก็ชุมนุมกันอยู่ด้านล่าง วันนั้นเนี่ยก็มีเตรียมการการประชุมอาเซียนกันผมไปถึงตั้งแต่คืนวันก่อนที่จะเกิดเหตุ ก็ทราบมีวันนั้นพอเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็ทราบแล้วกลุ่มคนเสื้อแดงขึ้นมาแน่
ครับ
เราสิ่งที่เราได้เห็นวันนั้นเนี่ยภาพวันนั้นอาจารย์ลองนึกถึง ผมนึกถึงภาพวันนั้นนะมันเหมือนเราดูหนังซอมบี้อะ ว่าให้ฝูงซอมบี้มันแตกฝูงแล้วมัน ผ่าเข้ามาเนี่ย
เหรอ
มันน่ากลัวอย่างนั้นอาจารย์คือมันมากันแบบเหมือนกับคนไม่มีสติเข้ามา
เหรอ แล้วตอนนั้นคุณวิทยเยนอยู่ตรงไหน
ผมอยู่คือตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้นอนที่ Royal Cliff คืนก่อนหน้านั้นเนี่ยผมนอนที่โรงแรมเชอราตันซึ่งติดกับ Royal Cliff
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะแบ่งทีมงานแล้วก็จริงๆผู้นำแต่ละประเทศก็จะกระจายกันอยู่ในหลายโรงแรมในพัทยา
ครับ
นะครับที่เชอราตันเองก็มีผู้นำบางประเทศอยู่ที่นั่น วันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมอยู่ข้างนอก Royal Cliff ก็มีผมก็เดินมานะเพราะมันติดกันเชอราตันกับ Royal Cliff เนี่ยก็เดินมาดูเหตุการณ์อย่างที่เรียนอาจารย์ว่า ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่เป็นที่รู้จักของคนเสื้อแดง
อ่า
แล้วก็เห็นคนเสื้อแดงแบบโถมเข้ามา
มาเหมือนกับ อะไรซอมบี้นี่มา
อ่าเหมือนในภาพยนตร์เลยอาจารย์แล้วก็บุกเข้ามาแล้วพอตอนจะอย่างในภาพที่เห็นพอกระจกแตกก็ฮือเข้ามา
เออเหรอ
ซึ่งผมก็ยืนอยู่เขาก็ไม่รู้จักผมก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นก็ก็ยังมีโอกาสได้ใช้มือถือถ่ายลงถ่ายรูปบ้าง
อ๋อ โอ
ครับ แล้วก็สิ่งที่ได้เห็นวันนั้นเนี่ยก็คือผู้นำหลายคนเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาที่
้
Royal Cliff เพราะว่า
อืม
ติดอยู่ที่โรงแรมที่ตัวเองพักอยู่ก็ไม่ได้ขึ้นมา
อ๋อ
แต่ว่าผู้นำจำนวนหนึ่งอยู่ในห้องประชุมแล้ว ผู้นำบางท่านเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างเดินทางมา อย่างเช่น ผู้นำจากออสเตรเลียเนี่ยกำลังเดินทางมาประเทศไทย ก็พอเดินทางมายังไม่ถึงอู่ตะเภาเนี่ยเครื่องบินก็ยูเทิร์นกลับ พอรู้แล้วว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อ๋อ
แต่วันนั้นสิ่งที่เราได้เห็นก็คือภาวะความเป็นผู้นำ
อ่า
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น เราพอจะทราบแล้วว่าว่าเสื้อแดงเนี่ยบุกขึ้นมาถึง Royal Cliff แน่ แล้วกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาไม่อยู่
อืม
วันนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยก็ก็ ก็
รู้
ก็นี่ก็นิ่งนะครับ ก็
รู้อยู่แล้วว่าเอาไม่อยู่
รู้อยู่แล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายก็อยู่จนกระทั่งส่งผู้นำทุกคนออกจาก Royal Cliff
อืม
วันนั้นการอพยพออกจาก Royal Cliff เนี่ยก็มีทั้งผ่านทางเรือ ออกทางสปีดโบ๊ททางข้างหน้า
อ่า
บางส่วนเนี่ยออกเฮลิคอปเตอร์ออกไป
อืม
คุณอภิสิทธิ์ก็ก็ใจเย็นก็ต้องยอมรับว่าท่านเป็นผู้นำที่นิ่งมาก ท่านก็ใจเย็น
อืม
รู้ทั้งรู้ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงบุกเข้ามาแล้ว อยู่ใกล้ตัวแล้วเนี่ย
อืม
ก็รอส่งจนกระทั่งทุกคนออกจาก Royal Cliff อย่างปลอดภัย
ครับ
แล้วก็แถลงข่าวที่ Royal Cliff ขอโทษพี่น้องประชาชนที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วจึงไปส่งไปไปที่อู่ตะเภานั่งเครื่องบินแล้วก็ไปส่งผู้นำทุกคนออก
ครับ